สวัสดีค่ะผมชื่อเด็กดีไม่มีปัญหา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาจมูกปากตาหูจมูกปาก
โอ้ยเก่งมากเลยค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสวนีอินทราบุตรดีมาจากโรงเรียนบ้านหนองตาไก้พิทยาค่ะ
อยู่ชั้นปอะไรคะ
อยู่ชั้นป .4 ค่ะ
วันนี้ได้มาทำกิจกรรมอะไรกับเพื่อนๆคะ มาเข้าค่ายอะไรคะ มาเข้าค่ายคุณธรรมใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วหนูได้เรียนรู้อะไรบ้างในค่ายนี้ เมื่อวานเข้าฐานอะไรไปบ้าง จำได้ไหมมีฐานอะไรบ้างช่วยเพื่อนหน่อยมาช่วยเพื่อนหน่อย
มีฐานล้างห้องน้ำแล้วก็
ไม่ใช่ฐานขัดวิมาน
ฐานขัดวิมานแล้วก็
ขัดวิมานนี่เป็นยังไงคะ
ขัดห้องน้ำ
ขัดห้องน้ำมีอะไรอีก
แล้วก็ฐานแต่งตัวค่ะ
เราต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีฐานอะไรอีกคะ
ฐานไหว้พ่อแม่ แล้วก็มีฐานออมทรัพย์ด้วยค่ะ
ค่ะ
ฐานจับ
แล้วพวกพี่ๆก็จะมีเกมให้เล่นค่ะ
ค่ะหนูชอบไหมคะแบบนี้
ฐานจับดีคนรอบตัว
ค่ะ
หนูชอบไหมกิจกรรมแบบนี้หนูชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
หนูเป็น V-Star ไหมคะ รู้จักไม่ได้เป็นแต่หนูอยากเป็น V-Star ไหมคะ
อยาก
เพราะ V-Star ทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ไหนเพื่อนๆมาช่วยคุยหน่อย
ไม่
<laughs> หนูเข้าค่ายหนูได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ดีค่ะ
ดีเหรอคะ
ค่ะ
มีสวดมนต์ไหว้พระด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วพวกพี่ๆก็จะพาไปทำกิจกรรมที่สนุกค่ะ
วันนี้เมื่อเช้านี้ทำอะไร เมื่อเช้านี้เราทำอะไรกัน
สวดมนต์ค่ะ
อะไรอีก ตักอะไร
ตักบาตร
ตักบาตร ปกติเราได้ตักบาตรไหม
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ตักที่ไหนคะ
ที่บ้านที่วัด
ที่บ้านที่วัด ถ้ามีค่ายแบบนี้อีกหนูจะมาอีกไหม
มาค่ะ
ชวนเพื่อนมาด้วยไหม
ชวนค่ะ
เก่งมาก รอหนูอยากให้เพื่อนมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
สวัสดีให้กล้องหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี บ๊ายบาย